นี่ นี่ดู ลุ้นๆครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ซะก่อนครับ ส่วนใหญ่บางทีก็สีลอกเยอะแต่ไม่ค่อยใสอ่ะ มันถ้าไม่ค่อยใสไม่สีอาจจะไม่มา มันอาจจะเป็นซีดๆสีลอกเป็นปลาสีลอกเฉยๆ แต่ก็รอลุ้นสัก ตัวสองตัวเผื่อจะมีแบบดาวเด่นอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ฮี่เผื่อจะมีดาวโผล่มา ใครจะเป็นดาว หาตัวเองให้เจอ ค้นค้นคว้า คว้าดาว นี่ รอรอลุ้น รอ รอ รอ